ภาษาไทยด้วย
จริงเหรอลูก
เป็นชื่อ น่ากินกูจู
นี่แสดงว่าคนไทยชอบมา อ่ะปิโตดิ ลองพูดดิ
เขาบอกว่าเขาเขียนว่าถ้ากินจูกูมีอันมันมีซอซอ
ชูกุมิ อ่ะ เป็นไง
ซอวิส เซอร์วิสเซอร์วิส
อ่า
ตอนนี้เหม็นแบบ มาเกาหลีต้องรักษาปอดนิดนึง
เพราะอะไรคะ
กลิ่นบุหรี่เยอะมาก
อืม เขาสูบบุหรี่กันเยอะเนาะ
แต่นี่ก็คือถ้าได้กินบุหรี่ไอ
อืม I love you
ยูรับไอ
อ่า เจอโอป้าเยอะไหมคะ
เยอะอยู่
โอป้าหล่อไหมอ่ะ
ก็อร่อย แต่ชอบคนผิวดำ
<laughs> ปิ่นชอบคนผิวดำ ไม่ใช่ละ ผิวเข้ม เขาเรียกผิวเข้ม เอาป้าขาวเกินไปเหรอลูก
แต่ขาวก็ได้
ขาวก็ได้
ไม่เอาไม่เอาอะไรเลยไม่เอาแล้วอยู่คนเดียวเดียวอยู่ได้
ทำไมอ่ะ หาเลี้ยงตัวเอง
หายเลย Shopee แบรนด์
อ่า เลี้ยงแม่ด้วยกันแล้วกัน โอเค
ได้แล้วปะ
อ่า โอเค ได้โต๊ะแล้วนะคะ ไปกัน
เข้าไปด้านใน
หนูนั่งนอกเหรอ อ่ะ โอเค หนูเข้าก่อน
มาส่งมาลูก
ว้าว
ผักที่อยากกิน วันนี้น่ากินอ่ะ
สั่งเลยลูก สั่งยังไงล่ะทีเนี้ย อย่าตับใหญ่นะ
แม่เอาอันนี้ใส่
อ๋ออันนี้ไงเขาบอก for one person for for one for one for one อย่างนี้จอย
อืม
เราสั่งมาสี่อย่างเลยก็ได้
อย่างละหนึ่ง
อ่า อย่างละหนึ่งให้มันไม่เหมือนกัน
โอเคได้ค่ะ โอเค
หรือว่าเราสั่งสามอย่างพอไหม มันเยอะไหมเนี่ยจอย
ไม่รู้เหมือนกัน
เออเพราะมันมีข้าวนะ เราเอาอันนี้หนึ่งไหม อันนี้หนึ่งแล้วก็
อ่าอ่า
อันนี้มีหมู แล้วว่ามันคือ
อันนี้หนึ่งไหมอย่างละหนึ่งไหมจอย มันมายังไงวะ มันมาเป็นยังแบบใหญ่ๆ
เขามาแบบทำอ่ะ
เออ เอาหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วกัน
อืม เอาสามอย่างเหรอ
เออ
อ่ะ โอเค
ฮะ น่าจะใช่นะเขาเปิดแก๊สให้แล้วอะ แล้วเราก็คลุกเอง
ใช่เหรอ
น่าจะใช่ เขามาผัดให้เหรอคะ
เออใช่ใช่พี่อัง เพราะหนูเห็นในรีวิวเขาค่ะ
เหรอ
ทุกอย่างใช่
พี่เขาขำเลยบอกเดี๋ยวมาผัดให้ครับ อ่ะสองคนหนึ่งปินโตคอปเตอร์หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม แต่เขายัง
อันนี้รอนะคะ เอาจริงพี่อังหนูก็จริง จริง
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวพี่อังแป๊บนึงหนูขอเอาอันนี้ออกก่อน
เน้นบริการตัวเอง
อืมไม่ไม่หรอกเขาทำให้เดี๋ยวเขามาเมื่อกี้เขาก็มาเขารู้หน้าที่เขาอยู่ อาจจะยังไม่สุกนะจอยเนาะ
ปีนเอาโทรศัพท์วาง มือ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 ไปบังหน้าเออ
น่ากินเนาะ น่ากินเนาะ เนี่ย เนี่ยคือครบแล้ว มีปิ่นโตกับคอปเตอร์อยู่กลัวอะไรอ่ะ ฮะ โอเคอ่ากินได้จอย
กินได้แล้วเหรอ
เอาเลยปิ่นโตลุย คอปเตอร์ลุย บรรเลงคอนแชร์โต้ด้วยนะ คอนแชร์โต้เลยนะ คอนแชร์โต้เลยนะ อ่ะก็ถ้ามันอร่อยอ่ะ
มาปิ่นโตบ้าง
เออ conductor conductor เลย
ยังไม่เคยกิน
เป็นไง อร่อยไหม
เหลือแค่นี้เหรอ
อ๋อ พี่อังระวัง ผัดข้าวด้านหลังนะ นี่กำลังผัดข้าว เขาต้องมีสูตรของเขาพี่อัง
หืม
เขาต้องมีสูตรของเขาแน่นอนเลย
ก็ในนี้มันมีไม้จิ้มฟันไหมลูก อ่ะปิ่นโต คุยสิคอปเตอร์
<laughs>
ไข่ ไข่กุ้ง อ่านั่นแหละ ไข่กุ้ง ใส่อะไรนะลูก อ่าใส่สาหร่ายอ่า
เป็นไงลูก อร่อยเหรอ
บรรเลงแล้ว
อร่อยเหรอลูกคอปเตอร์
บรรเลงแล้วอ่ะ
โอ้ยปินโตปินโตอร่อยบ้างไหมลูก อร่อยไหม อ่ะอร่อยทำไง อร่อยทำไง แล้วเจ้าเราจะกินยังเราจะทำยังไงอ่ะฮะ เราจะทำยังไง เนี่ย ไม่หนูจะทำทำให้แม่กินได้ไหมแบบเนี้ย ลองทำลองชิมรสชาติแล้วก็นั่นดูนะแต่คอปเตอร์เต้นแล้วเนี่ยเห็นปะ <laughs> เป็นแม่ก็มีความสุขนะพี่อังเนาะเห็นลูกกินนะนะ เห็นลูกกินแม่ก็สุขใจลูกเอ้ย โอ้ยมีการมีการไถไถเยอะด้วยโอ้โหพี่อังดูดู อืม ช้อนเลยลูกช้อนเลยชัวบ
ควันเยอะมาก
เป่าเป่าด้วยเป่าด้วยเป่าด้วย เป่าดิเป่าดิ
เป่าด้วยจมูก
อ้ำก่อนอ้ำก่อน อ้ำ
ยังไม่ได้ถ่ายแนวนอน
โอเค
ยังไม่ได้ถ่ายแนวนอนเมื่อกี้ถ่ายแต่
ถ้าเรามากินกันที่ร้านฮงสึจูกุมิต้องสั่งคนละหนึ่งอย่างนะคะทุกคน แต่ว่าทุกอย่างอร่อยหมดเลย บอกว่า
ใช่มาสี่คนก็ต้องสั่งทั้งหมดสี่จาน อืม สั่งทั้งหมดสี่จานก็จะมีอยู่เมนูหนึ่งเนาะที่ไม่สามารถเอามารวมรวมกับคนอื่นได้ เมื่อทานเสร็จแล้วเป็นไงคะเขาก็จะทำเมนู หมดจะหมดแล้วค่ะ จะหมดแล้ว ข้าวผัด
ข้าวผัดมันปู
ข้าวผัดมันปู มีไข่ ไข่กุ้งด้วย
อะไรลูก
เอ้ย เนาะมีไข่กุ้ง มีอะไรบ้างลูก
เออเออข้าวผัดมันกุ้งไม่ใช่มันปูป้าจอย
อ่าข้าวผัดมันกุ้งเอ้ย
เมื่อเมื่อกี้แม่พูดอะไรมันปูเหรอ
มันปูข้าวผัดมันกุ้ง
มันกุ้ง
แล้วก็มีไข่กุ้งด้วย
อืม
มีหอมหอมหอมสาหร่าย ร้านนี้ถือว่าว้าวไหมคะ ว้าว อร่อยมาก อยู่แถวฮงแดเนาะ